สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เจอผมครับอาร์ตคนรักเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาสวนยางมาดู น้ำยางนะครับมาหยอดกรดตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูน้ำยางนะครับ หลังจากที่ผม ได้ฉีดพ่น อี เอ็ม นะครับ สูตรส้มไปนะครับนี่ ดูครับยาง ออกดีนะครับนี่ เดี๋ยวพาเดินดูก่อนนะครับ อันนี้ครับ มันก็เริ่มออกกันนะนี่ สังเกตนะครับ ปกติผมจะไม่ได้เดินเอไม่ได้เดินหยอดเลยนะครับ นี้น้ำยางมันก็ มาเยอะเลยต้องเดินนะครับ นี่เห็นไหมครับ มาในระดับหนึ่งไม่ถึงกับว่าเยอะมากนะครับนี่ครับ บางต้นก็ ออกน้อย บางต้นก็ออกเยอะนะครับ ก็ สลับกันไปนี่ครับ อย่างต้นนี้ออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้หน้าก็แห้งแล้วนะครับยางก็หยุดละ บางต้นก็ยังมีหยดอยู่นิดนึงนะครับ อย่างต้นนี้ครับต้นใหญ่นะครับ อย่างต้นนี้ต้นใหญ่ แต่น้ำยางไม่ค่อยออกนะครับนี่ ต้นนี้เป็นแบบนี้มาตลอดเลยครับ ข้างบนก็ดีนะครับเนี่ย ใบเขียวชอุ่มเลย แต่ว่าเป็นทุกปีครับต้นนั้น ต้นนี้ก็เริ่มแล้วครับต้นนี้ก็เริ่มมาแล้ว นี่ครับ เริ่มมาแล้ว ผมจะพ่นพรุ่งนี้อีก เพราะวัน วันนี้ผมกรีดโซนนี้ อันนี้ครับ อันนี้ผม กลับถ้วยละนี่ครับ ต้นนี้ยังหยุดอยู่นิดนึง อันนี้ผมกรีดเสร็จประมาณ สิบโมงนะครับ ก็ตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับ ก็กรีดเสร็จผมก็ออกไปกินข้าวแล้วก็เข้ามาเลยนะครับ มันก็เลยยังไม่หยุดไหลดีเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักนะครับ ต้นยางเปียกหมดเลย เมื่อเช้าผมมากรีดตอนเจ็ดโมงนะครับ สายละ แต่ว่าแดดไม่มีเมื่อเช้าอะแต่ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว แล้วก็ฝนก็กำลังจะมาอีก นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ น้ำยางมาดีเลยครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูต้นเล็กบ้างนะครับ นี่ต้นเล็ก นี่ครับ ต้นเล็กก็มาครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคมา พอใช้ได้ครับ นี่ครับ อย่างต้นนี้ ต้นนี้ก็เริ่มแข็งตัวแล้ว มันออกนิดเดียว แต่มีด มีดก่อนก่อนหน้านั้นนะครับ อันนี้มีดที่สองของหลังจากที่ผมพ่นน้ำหมักแล้วครับ โซนนี้นะครับ มีดก่อนหน้านั้นนะมีดแรกครับ ออกดีนะครับ ออกเยอะด้วย อันนี้ก็เริ่มมาครับนี่ครับ ต้นเล็กๆ ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องรีบหยอดกรดนะครับ เพราะว่าเสียงฟ้าร้องมาไกลๆแล้ว มันมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าวันนี้ เป็นวัน อังคารแล้วนะครับ อังคารหลังจากวันวันอังคารหลังจากวันวันนี้ไปอ่ะ วันพุธจนถึงวันพุธหน้าครับ ฝนจะเข้าเยอะมากเลยนะครับ ก็อาจจะได้กรีดยางไม่ค่อยดี เพราะว่า ฝนมันจะกวนครับ แล้วก็น้ำยางก็เริ่มจะมาแล้ว เสียดาย ต้องแย่งกับฝนอีกนะครับ ก็วันนี้ผมกรีดแค่โซนนี้ ครับกรีดตั้งแต่โซนใน โซนข้างในครับขั้นบันไดข้างในครับมาถึงขั้นบันไดตรงนี้นะครับ ขั้นบันไดนี้ผมเรียกว่าขั้นบันไดต้นมะม่วงนะครับต้นมีต้นมะม่วงเขียวใหญ่ตรงนี้ส่วนโซนนี้ครับเป็นขั้นบันไดที่ โค้งมันไกลนะแถวตรงนี้มันโค้งโค้งอ้อมดอยนะครับอ้อมเขานะครับ ฝั่งตรงฝั่งนู้นก็เป็นสวนส้มนะครับเนี่ยอย่างตั้งแต่โซนตั้งแต่หน้าหน้า ต้นมะม่วงนะครับ ไปถึงตรงนู้นนะครับ ไล่ไล่ไล่มาจนถึง มันจะเป็นแถวมาอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ แถวขั้นบันไดมายาวอ้อมเขานะครับ เป็นโซนสวนส้มผมจะเรียกแบบนี้มันง่ายนะครับอันนี้ก็จะครึ่งหนึ่งโซนเนี้ยประมาณ หกร้อยห้าสิบต้นอันนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าต้นนะครับตั้งแต่ตรงเนี้ยเข้าไปข้างในนู่นเลยนะครับถึงดอยข้างในนู่นเลยไกลๆนั่นนะ ครับ ก็ ให้ดูน้ำยางประมาณนี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยว ผมจะเอ่อพรุ่งนี้นะครับผมจะพ่น พ่น อี เอ็ม อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า วันพรุ่งนี้ก็วันที่สิบแปดแล้วผมพ่นเมื่อวันที่แปดนะครับสิบวันผมจะพ่นทีนึงนะครับ เพราะว่า เราพ่นแรกๆอ่ะเราต้องพ่นทีนิดนึงนะครับเพื่อที่ ให้ต้นยางเขาได้ปรับตัวนะครับที่เราพ่นรอบแรกแล้วน้ำยางมันยังมาไม่เยอะนะครับเพราะว่า เขาไม่เคยนะครับเขาไม่เคยโดน เราพ่นแล้วเพราะว่าปีที่แล้วผมใช้ปุ๋ยน้ำของ คนอื่นมาตลอดเลยแล้วปีนี้ผมถึงมาใช้ น้ำหมักที่ผมตั้งใจทำเองนะครับ ก็เอาส้ม มาผสมด้วยนะครับก็ตั้งใจลองดูตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้ดูอย่างว่าแล้วเพราะทดลองนะครับพอทดลองออกมาโอเคปีนี้ก็เลย เอาสูตรของครูเอ็มมา adapt ใช้กับของตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ เดี๋ยวเรา มันต้องติดติดตามกันยาวๆนะครับเพราะว่าการใช้น้ำหมักกับใช้ปุ๋ยน้ำหรือว่าสารเร่ง อะไรต่างๆอ่ะมัน ชีวภาพครับมันสู้เคมีจ๋าๆเลยไม่ได้หรอกครับมันต้องใช้เวลานะครับเพื่อที่จะให้ต้นยางเขาได้ปรับสภาพได้ ได้ให้เขาให้เขาได้คุ้นชินนะครับ กับสิ่งที่เรานำมาให้เขาเพราะว่า ใน อี เอ็ม ที่เราผสมไปมันก็มีปุ๋ยเกล็ดนะครับที่เป็นเคมีอยู่นิดนึงนะครับ ก็หลังนอกจากนั้นก็เป็น กากน้ำตาล อี เอ็ม Nature Care แล้วก็มีส้มนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยเกล็ดสองตัวที่ผมใช้นะครับรวมกันเลย ก็ มันต้องติดตามกันยาวๆนะครับก็ยังไงก็รอติดตามผลการกระทำของผมนะครับการทดลองของผมไปเรื่อยๆนะครับจะได้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับถ้ามันดีก็ผมก็จะบอกบอกสูตรให้ไปทำหรือว่าถ้าใครสนใจก็ทักมาผมก็จะส่งให้เลยให้ทดลองใช้เลยนะครับฟรีๆเลยเอาไปทดลองก่อนถ้าติดใจก็ค่อยว่ากันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมต้องรีบก่อนนะครับ มืดมาละแดดเริ่มจะบดละก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับถ้าชอบ รอติดตามกันเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ